One, two, three, come on!
กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องสายบุญ พาเที่ยว <laughs> ยังยังวันนี้เราไป มีร้านก๋วยเตี๋ยว จะแนะนำหนึ่งร้าน เราเดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้ รสชาติ หน้าตาของอาหารเป็นยังไงป่ะติดตาม ก่อนจะไปติดตามดูคลิป ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้านล่างนี้ แล้วก็มุมจอ ด้านไหนไม่รู้อะแต่ฝั่งเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เลย เออป่ะ และแล้วเราก็มาถึง นี่เลย นั่นก๋วยเตี๋ยวยกซด ไปเราลงไปดูกัน ลงไปดูว่ามีเมนูอะไรมั่งให้เรากินและรสชาติหน้าตาเป็นยังไงไป เปิดไปเลย
อ้าวเตะสับ เอาไว้ที่ปลาก่อน
เออ
ซูมอยู่
นี่ดูทางเข้า
ซูมอยู่เปล่า
อืม
ป๋าต้องดูกล้องแล้วก็เดินลงดิ
พอดีแหละถ้าถอยหลังลงก็มีหน้าแหกกันมั้งอะ อืม วันนี้เราก็มากับสมาชิกของครอบครัวด้วย นะดูนะอันนั้นห้องครัว นี่ห้องครัว แล้วก็ ลงมาดูบรรยากาศข้างล่าง
เรียกป้าไงไงเรียกแก้ไว้
ในคลิปที่แล้ว ที่เรามาแพนี้นี่นี่นี่แพเนี้ย ที่เรามาปล่อยปลามามาปล่อยเต่ากัน วันนี้เราก็มาซ้ำแล้วไปดูเมนูกันดีกว่า มาเมนูมา
พิเศษแล้ว
อ๋อ
นะเออแล้วโต๊ะก็ได้เยอะกว่านี้นะ
อ่านี่คือเมนู
เออเนาะ
เมนูของทางร้าน ก็มีใบนะนี่
เดินกิ๊กอะไร
ได้กินอะไรจดได้เลยป่ะ
น้ำมาดิ
เรา ฮะ ก็ไปดูแพกัน ครั้งก่อนยังจำได้ไหมถ้าใครยังไม่ได้ติดตามนะครั้งก่อนก็เรา กลับย้อนไปดูคลิปหลังๆนี่ที่เรามาปล่อยเต่าตรงนี้ ที่เรามาปล่อยเต่ากัน นี่วังมัจฉา นี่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 ปลาปลา อืม นู่นที่เรานั่งกินล่มเหลืองเลย อยู่ติดกับวัด ปากบางเลย ท่านใดจะมาก็ไม่ยากเนาะ ขับรถจากกรุงเทพตั้ง จี พี เอส มาได้เลย ตั้ง จี พี เอส มาวัดปากบางคือร้านเนี้ย ร้านยศทรงเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองและอยู่ด้านข้างของวัดปากบาง เป๊ะจะมีป้ายบอกระวังระหว่างทาง ไปดูเมนูกันดีกว่าวันนี้ ผม สั่งไปหลายรายการอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากัน รู้สึกของจะมาแล้ว เขาเดินล้อถึงกันได้นะ จากแพ จากแพปลามาร้านเนี่ย เรามาดูกันว่าอะไรมาก่อน
นะชิมก่อนนะพวก
ใช่คือแบบว่ามันจะ
อ้าว
เธอ
รสจัด
ชิมก่อน
นี่หน้าตา
ชิมแล้วก็มัน
นึกปรุงแล้วเรียบร้อย
ฮ่าฮ่า
ก็จะ
อันนี้เล็กน้ำตกพิเศษ
ชิมก่อนนะ
อันนี้เราประเดิมก่อน
ขอตะเกียบหน่อยปะ
ร้านนี้เขาใช้ตะเกียบตีนเนาะเรียบร้อยใช้ไข่ก้อยมันเลยทิ้งเลยทีเดียว ไม่มีรีไซเคิล
แต่ละจีนเขาไม่ได้รีไซเคิลหรอ
บะหมี่อ่ะเอ็มเข้าปาก
อ้าวแล้วช้อนหนูไม่มีอ่ะ
มดกัดนะเนี่ยมดเนี่ยกัดเจ็บนะ
ช้อนไม่มี
เนี่ย
เก็บยืมช้อนกับแบบนี้
อ้าวช้อนหมก
กัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาตับ
อุ้ย
กัดเจ็บ
ไม่
แล้วคือแบบ
นะ
เอาตับไม่เอาตับ
พี่เกมดูดิ
เดี๋ยว
เจม
ขอชิมน้ำก่อน
เออให้ให้พี่ไป
เกมพี่แมวนี่
อืม
แล้วมันบำรุง
เอาไป
มาเป็นแผ่นเลย
ร่างกายเอ้ยบำรุงเลือด
อืม ตรงสุกไปเนี่ย
อืม
ตีระวัง
ตับ
พี่ไหนมันวิ่งไป
ตับมันบำรุงเลือด
เน้น เน้นจะออกหวาน
เนาะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้อันนี้พิเศษแน่เลย
ก็ใส่เปรี้ยวลงไปตัด
มันไม่สั่งพิเศษดิ
อ่าชามนี้เราจะไม่ปรุงเลย เพราะเขาอร่อยอยู่แล้ว
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยแน่นอน
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
เอาเกมเอาเอานั่นมาให้
อันนี้ก็ไม่ต้อง
อ้าวช้อนหาย
ย่าหน่อยเอาผักไหม
อ่ามีใครจะเอาตะเกียบอีก
ยืมอยู่
อืม
อ๋ออ๋อ
ใครกินผักมั่ง
หนูกินค่ะ พี่เกมไม่กินหรอกพี่เกมกินแต่เนื้อ
หนู กินคนจีน
ผักมีประโยชน์นะ
หนูกินผักเหรอ
อืม
หนู
การกินผัก
หนูกินผักด้วย
หนูกินชีส
คนกินผัก
เหรอ
แม่
กระต่ายกินผัก
เอา
อ้าว มันจะทำอย่างนี้ล่ะ
มันหวานนิดๆ
อุ้ยช้อนจะได้ยัง
เอาเอาเอาน้ำส้มให้ย่าดิ
นั้นพรุ่งนี้นะ
ให้หลาน
ซ้อนจะได้ยัง
อ่ะกินผักมีผักอยู่
เออ
เอามา
ไม่ถนัด
อืม ไม่ทำไมเลย
เอ้าก็แจกจ่ายไปกันคนละนิดคนละหน่อย
อืม อ๋อโรย
เอาน้ำส้มมาค่ะ
ยกซดกัน ร้านยกซด
เฮ้ย
อ่ะยกโต๊ะจัดไป
ไม่เอา
น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
ไม่เอา
ยกให้ดูหน่อย
ไม่เอา
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
ไม่ต้องปรุงเลย
รายการนี้แบบไม่ต้องปรุง
อืม
หนูปรุงเพราะหนูชอบกินเผ็ดนะฮะ
รสจัดดี
อืม
มานี่เลย
เส้นนี้นุ่มเหนียว
ตัดไป
ยกสุด
อือหือ
ให้ตั้งในหมวกไปก่อน
ขอยืมก่อน
ขอยืมอะไรอ๋ออ้าวเขาจะเดลฟี่ทำ
ยืม
YouTube อะไรของเขา
เจ็บเลย
อืม อันนี้ยำรวมมิตรที่สั่งไป
ของป้าเหรอ
ไม่ต้องปลาหรอก
อ้าว
ปลาไปยืมตัวอื่นมา อย่าบอกนะ ผมไปยืมตัวอื่นมา
เห็นในเฟซไง
นี่ปลาหมึกปลาหมึก
มีผู้ชายอยู่คน
หืม
ไหนขอหน่อย
หนึ่ง
อืม
เขาก็
อืม
ส่งไปให้แม่เขาว่าเนี่ยเขาได้กินก๋วยเตี๋ยวสองชามนะแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้กิน
ได้ได้ได้ หนึ่งเมนู เดี๋ยว เอานี้หมดก่อน
เขาว่าเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมด เดี๋ยวไปคอย แล้วก็บอกแม่ผมกินกินข้าวแล้วเอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะสองชาม
อืม
แต่ปรากฏว่าลูกค้าคนอื่นเขากินไหมเขาขอถ่ายส่งไปให้แม่เขาว่าแม่ผม
อืม
ผมได้กินด้วย
กิน กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะสอง
เส้นช่างเหนียวนุ่ม
ไปไหน
ชาม
เส้นเหนียวมาก
ซะเหลือเกิน
จริง
เหนียวนุ่ม
เหนียวแบบ
ปรากฏว่า
อืม
มาอร่อยนะ
เขาเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่
เหนียวเหนียว
เส้นเหนียว
หมด
เหนียวนุ่ม
อืม
เส้นเหนียวมากบอกให้
แค่พันคอละ
มาเลยตั้งจี
อืมนะรสชาติได้เลยเนาะ
พี เอสมาว่าวัดปากบางอยู่ข้างวัดปากบางเลย
รสชาติแบบว่า อีไม่ต้องปรุงเลยพอดีเป๊ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไป รีวิวน่าจะไปร้านหมูกระทะกัน
อีให้อันนี้มาอีทมา อีให้ พออีเคี้ยวไม่ค่อยขาด
อืม
พอดีพื้นที่โต๊ะเขาเล็ก วางเมนูไม่หมด
อื้อหือ
เอาเดลฟี่ไหมเอาไหมเอายื่นมือมาแล้ว
อืม
โอ้โห
ร้อนใช่ไหมหล่นไหมออกมา
นี่
อืม
ออกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ไหว
ยำปูหมาเอ้ยปูม้า ท่อนใหญ่ๆ นะหน้าตาสวย
นั่งดูน้ำตาน้ำลายไหลเลย
ก็ใส่น้ำน้อยไปหน่อย
อืมขอบคุณ
ปาก
อืม
ปูปากเนี่ย
อุ้ย เย็น
ไอ้จะลงไม่ได้มือเดียวเพราะว่าอีกมือ
เย็นมากสด
ฮะอ่ะอ่ะ
จับ
อืม
เฮ้ยอยากกินอ่ะ
ทะเลหวาน เฮ้ยอยากกินอ่ะอยากกินปูม้า
อืม
อ่ะ
สวยสวยอ่านไทยมุมปูม้าไป
อ่ะถนัดนะเอานี้ออกมาก่อนเออออกไปก่อนอ่ะมานี่มานี่อ่ะ
อ่านไทยไหม
หักไม่ได้
ฮะ
คุณคอมาเลยนะ
เออ
ขอมาเลยนะ
นี่
ให้เกมได้หมดเลย
ถ่ายโอมาเนี่ย
ก็ได้
โอ้
ยำปูม้าอร่อยอยู่
ตอนนั่งข้างบนแล้ว
อ่ะพี่กระดาษพี่
ก็ก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมด
ลงไม่ไหวนั่งข้างบน
เมนูมาเรื่อยๆซัดกัน
ใช่ไหม
อ่ะน้องเอ็ม
ไม่เอากันกัน
อ่ะอากง
ไม่เอาไม่เอา
โอ้
ปิดตาเลย
ออกมา
ไม่ให้ดู
ไม่ออกมันเห็น
กินไปเลยแทะดี
โอ้
ไม่เอา
โอ้นี่ใจสู้จริง
ให้ลูกด้วย
โอเทน
ๆอ่ะ
โอ้
ที่หั่นหั่นหั่นคนละ
อ่ะสองหน่วยคนละหน่วย
อ้าวคุยหมา
ปากแทบไม่เลอะ กินหมดแล้วเนี่ย
ทีนี้เรา
เผ็ด
เทนเทนเรา
โคตรเผ็ดเลยดูดิ
หืม
น้ำเลย แดงเจ๊
บอกสปอนเซอร์ดิหมดหมดแล้ว
เอา
น่ากันเยอะจัง
เอาเลย
กินช้าทำไม
บอกสปอนเซอร์บอกสปอนเซอร์หมดแล้วครับ
นั่งลง
อืมยังอร่อยอยู่
นั่งลง
นั่งมองน้ำลายไหลเลย
นั่งลง
อืม
รสชาติโอเค
พี่เกมเอายำรวม เอายำรวมมิตรดีกว่า เอาเนอะ อืม อืม
หืม
ต้องเปลี่ยนชื่อช่องละเป็นช่องกินศาสตร์
เออมานั่งสร้างเออช่องเป็นชื่อช่อง
เขาบอกว่าร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวยกซดถ้าเราไม่ยกซดเรามาไม่ถึง ซัดไป
ยกสดแค่นี้
ยกซด อืมสุดยอด
หืม
ยังไม่ยังไม่ยังไม่หมู
ตอนกันเลย
อืม
ถ้าชื่อร้านยกซดเราก็ต้องยกซดตาม
ยังไม่ได้กิน
ประมาณหน่อยชิมหน่อยดิ
พวกแมงวันแมงวี
เอาไปเลย
ถูกไหมโคตรเย็นเลย
อุ้ย เอาไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ย
ไอไอเด็กตัวเล็กๆกันนะ
ไม่ใช่เอาไปแผล
อ๋อ
ไปทำได้
จังหวะพอดี
โอ้
ที่นครปฐม
โอ้ my god
ปูม้า
ตามปู
ยำปูม้าสดสดๆหืมอุ้ยอุ้ย
หืม
หืม
อะไรนะ
แม่งมีสักอันไหมวะ
ชิ้นเบลเลอร์เลย
มีก้างมีสักอันไหม
มี
แสดงว่าเอาสวิงลงมาช้อนใช่ไหม
หัวหมูมัดยาง
ใช้ตะเกียบ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ยาดูดิ ยา
เอาหัวหมูจาง
ยะ ยาครับ ยาครับ
เอาหัวหมูถนน
อ๋อ
โอ้โหแน่น
เอาหัวหมูอ๋อกิ้งกันดิ
ไม่มันรุ่นแล้ว
รถกิ้งเหรอ
เขาคงทุบๆมาให้บ้างแล้ว
เขาทุบมา น่าจะ
ตอนนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวหมดกินปูไปก่อน
แค่สมองล้าวไม่กิ้งหรอกแค่แค่สมองล้าว
ต้องใช้มือ
กาม
เออ
เพราะปูเขาตัวใหญ่
อืม เปิดกล้องนะดูดิอยู่อยู่อยู่กันครบเลยเนี่ย
เนื้อปู
ฮะ
บางแสนนะ
ดูด
ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ปูดิบ
อืม
ก็ดิบไง
ก็ไม่ได้ต้มเลย
ก็ดิบไงเขาไม่ได้ต้ม
นี่นะ
ปูดิบสิจ้า
นะครับแปลก
ได้ยินป่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าจำปูม้า
เออ
สด
อยู่กันครบเลย อยู่กันครบเลยเห็นไหม
กำลังอร่อยค่ะ
อืม
เป็นไหม
นี่นี่เคยมาร้านนี้เปล่า
เลย ขับรถตามมาเลี้ยงด้วย
ฮะ
อืม
จะบ้าตาย
มือใช้มือเลยอ่ะ
มีน้ำเปล่าไหม
จ้ะ
โอ้
นี่นะอย่างนี้
ซาซิมิ
นี่
นะไม่ใช่เอาแต่วุ้นเส้นมา
ซีฟู้ด
ลวกจิ้มปลาดอลลี่ อีกหนึ่งเมนู
วันที่กินไปมา
ขอชิมหน่อย
โหวันนี้กินไปหลายจานแต่จานละชิ้นเดี๋ยวอ้วน
ชิมหน่อย
ปะ
นี่
อร่อยอร่อย
นี่นี่
รสชาติเขาไม่ต้องปรุงเลย
เรา
เอาอันนี้ของใครนะ
ของใครของใคร
อ่ะชิมให้ดู
น้องเกม
อุ้ยร้อนเฉย
ตีว่าตีจะสั่งอะไรนะ
อืม
อ้าวไม่มีไอ้นี่
น้
ข้าวเปล่า เราข้าวเปล่า
มันแซ่บปากอ่ะคือแบบ
งั้นเดี๋ยวน้องเกมก็ต้องบอกเขาว่าลืมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาไม่แน่ใจ
ได้อะ
ำปลาดอลลี่
ป้า
อันนี้อันนี้จานที่สอง
ปลาดอลลี่
มันไม่กินเลย
เออไม่กินเลย
เอามามันก็นอน
ป้าลูกขอน้ำหน่อย
แล้วแล้วทำไงแล้วทำไง เอาอันนี้อาหารไปไปยำให้มัน
ไม่ไหวแล้วพี่อุ้ย
นี่อีกหนึ่ง
ตายแล้วไม่สงสารน้องเหรอตี
เดี๋ยวมันอยู่เหมือนกินไม่ได้
เป็น ยำรวมมิตร
ไม่เอาตีเลือกนี่หว่าตีเลือกข้าวนี่หว่า
มี มีปู กุ้ง
มีปลาหมึกด้วยพี่เกม
ต้องให้
ลูกชิ้น
กินไปแล้ว
ไอโฟนกินด้วย
ปลา สารลูกชิ้นปลา
ปลาหมึกก็มีแต่ว่าพี่เกมกินไปแล้ว
ถ้าเกิดเป็นฟ้านะ
นี่จุ้งจุ้ง
สั่งเลยลูกสั่งเลยกินเลยสั่งเลยลูกสั่งเลยลูก
จุ้งจุ้งใหญ่ๆเลย
เออ
มีเบียร์ไหมครับสั่งเลยลูกสั่งเลยลูกกิน
อืม
เนี่ยรู้จริงเนี่ยรู้จริง
เลยลูกกินเลยลูก สั่งเลยลูก
มีเบียร์ในร้านเนี้ย
เอาเอาลีโอมีไหมเอาลีโอสองขวด
สั่งสั่งมันจ่ายเองอะนะ
เออสั่งเหมือนจ่ายเองไม่ได้หรอก
เอาลีโอ
สั่งมันจ่ายเอง
กูจ่าย
ก็คือไม่ใช่ก็คือนิสัยเขา
เอาลีโอมา
สั่งเลยลูก
รู้อยู่
เอาเอาเกมสั่งเลยลูกเกมสั่งเลยเลย
อืม
อย่าโดนไอเอ็มนะ
สองขวดมีลีโอไหม
ดูทางโน้นอื้อหือ
อ่ะถามเนี้ย
อ่าอ่า
ลี
บอกเรามากินศาสตร์วันนี้
ปลาดาชิชูอยู่ไหน
มีเบียร์อะไรมั่ง
เนี่ยใช่เลยใช่
อ่าวันนี้
เธออยู่ไหน
เลย
มีเบียร์เลยเขาเขาจะพูดแบบว่า
ก็
อยู่ไหน
ประมาณนี้
อะไรวะแบบ
ปวดท้องไส้ใช่ไหม
ผมเยอะ
อืม
ผมห่อเลย
ท้องกำลังว่างไง
กระดองปู
นี่แกเชื่อ
มันมันอยู่
กินแหลก
แบบผ้า
ตรงนี
แจกทุก
ขนหนู
เม้นู
ของแม่ฮะ
เออนี่แล้ว
จำได้
อืม
ยังไงนะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
มัน
พ่อพ่อเลือดมันไหลใช่ไหม
อืม
ตกใจไปดึงผ้าขนหนูตัวเองหาอะไรก็
อืมกระเทียมเจียวอร่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่
ไม่ต้องดูหรอกเนาะไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องเอา เดี๋ยวเขาก็เข้ามาขาย
อ่ะก็
แต่นานๆหน่อยนะ
ไม่อยากซื้อ
วันนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้
อยากได้ฟรี
ฝากกดไลค์กด subscribe ข้างล่างกับมุมจอ
แต่มันเสียเวลา เหี่ยวยังกินไม่หมดเลย
ตรงนี้ให้ผมด้วย คลิปหน้า เราจะพาไปเที่ยวทำบุญที่ไหนหรือว่าไปกิน แหลกแหกกระจายที่ไหนติดตาม
แหลกแหกก็มา
อาทิตย์หน้า โอเคครับ
พูดไม่เพอ